Food Diary by CP สัปดาห์นี้ กิ่งเหมือนแพร จะพาไปตะลุย Korean Town พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ รับรองว่างานนี้สองสาวจะพาเราไปเต็มอิ่มกับอาหารและก็บรรยากาศที่เกาหลีมากๆ
พี่จียอนจากนัก้แสดงจากซิทคอมนัดกับนัด
เย สวัสดีค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไม่พูดเลยนะ
อืม
ทำทำทำเป็นพิธีกร อย่าลืมนะคะ
อันนี้คุณหน้าคุณตากันดี อะไรนะชื่ออะไรนะ
ใช่ ต๊อกบกกี
ต๊อกบกี
ใช่
มาถึง Korean Town ทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาทานอาหารเกาหลีที่ทุกคนเนี่ยจะต้องนึกถึงเมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตนั่นก็คือ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง เมนูนี้ข้าวยำ
เป็นข้าวยำ
อันนี้คุณหน้าคุณตากันดีเนาะ
ใช
ชื่อเกาหลีเขาชื่ออะไรคะพี่จี
่ เรียกว่า돌솥 비빔밥 อันนี้ก็จะร้อน อันนี้คือซุนดูบูจิเกะ
จะสนุกแค่ไหนห้ามพลาดเวลาเที่ยงตรงทาง ที เอ็น เอ็น สอง และ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับ รับรองว่า Exclusive แน่นอนครับ
많이 많이 오세요.
เย้เซโย